ต่อจากนี้อันเลอร์จะไม่ให้องค์รัชทายาท รออยู่ที่เรือนคนเดียวแล้วสุราจอกนี้อันเลอร์คารวะ
สุขสนนะ
นะมีจับมือกระชับความสัมพันธ์ด้วยแบบนี้มีอนาคตเออฟิน
ยากที่องค์รัชทายาทจะเป็นฝ่ายรุกไม่เสียแรงเปล่าที่อันเลอร์จริงใจ
เออก็เอาใจช่วยนะ
คนมากมายมองอยู่ ข้าก็ต้องแสดงให้ดีหน่อย วิธีการเสแสร้งนี้ข้าก็เรียนรู้มาจากเจ้าตอนคดีการทุจริตไง
แต่ความจริงใจที่อันเลอร์มีต่อท่านไม่ได้แสดงออกนะเพคะ
เจ้าคิดเช่นนี้จริงเหรอ
<laughs>
จะว่าไป เหตุใดยามคุยกับหานเย่ท่านมักแทนตัวเองว่าอันเลอร์
ที่แทนตัวเองว่าอันเลอร์ก็เพื่อข้าจะได้เตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่าข้ากำลังใช้ฐานะปลอมนี้แสดงละครกับเขาอยู่ สิ่งที่อันเลอร์พูดและทำ ล้วนแต่ปลอมทั้งนั้น อืม
ในวันนี้องค์รัชทายาทมาเยือนหอว่างเจียงของพวกเรานี่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยทีเดียว
ใช่แล้วใช่แล้ว
เป็นเกียรติจริงๆเลย
เป็นบุญของพวกเราจริง
อืม
องค์รัชทายาท ข้าขอเป็นตัวแทนข้าหบดีและประชาชนของรัฐมู่เทียนคารวะองค์รัชทายาทหนึ่งจอก เอ๋ องค์รัชทายาท เหตุใดจะไม่ดื่มสุราเราขอรับหรือว่าไม่พอใจที่พวกข้าดูแลไม่ทั่วถึง
เออเออไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก
ถ้าองค์รัชทายาทไม่ดื่มเราคงไม่สบายใจอะนะ
ฮะ องค์รัชทายาท
ลุ้น
เออนี่นี่นี่ องค์รัชทายาทมีงานมากมายไม่เหมาะกับการดื่มสุราข้าอันเลอร์ชอบดื่มสุราพอดีก็ให้ข้าดื่มแทนองค์รัชทายาทแล้วกัน
โอ้มีตัวแทน
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ดี
หมดแล้ว
แหมดีดีเหลือเกินแต่เท้าเหรินสมกับเป็นวีรสตรีที่โดดเด่นในหมู่สตรีด้วยกันแล้ว
แหมชมเกินไปแล้วชมเกินไปแล้ว
แหมช่างดื่มเก่งเหลือเกิน
แต่เท้า
เหรินมา
มามามาได้
ก่อน
เท้าเหริน
แต่เท้าจง ไม่สู้ให้ทุกท่านมาทีละคนจะดีกว่า
ขอโทษที่ข้าน้อยดูแลไม่ทั่วถึงใช่ทีละคนนะทีละคน
แม่เหตุใดต้องเกรงใจเช่นนี้ด้วยถึงยังไงวันหน้าก็มาเยือนเจียงหนานก็ต้องให้ทุกท่านดูแลค่ะ
ถ้าท่านให้ดู
พอดีเลยใช้โอกาสนี้มาทำความรู้จักกันสักหน่อยท่านมีนามว่าอะไร
ผู้น้อยหลิวเปิ่นซ่านจากทางใต้ของเมืองขอรับ
อ๋อหลิวเปิ่นซ่านชื่อไพเราะชื่อเหมาะสมกับคนซะจริงๆคนจิตใจดีทำให้ผู้อื่นเดือดดาล หมดจ้า
ทำให้ผู้อื่นเดือดดาลเหรอ
อ่ะดื่มดื่มดื่ม
เชิญเชิญ
เขาเขาเคารพใต้เท้าเหริน
เคารพใต้เท้าเหริน
มาท่านชื่อแซ่อะไรเหรอ
อ๋อผู้น้อยกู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 มิงหงจากทางตะวันออกข้องเมืองขอรับ
โอ กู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 หมิงหง
เขาเป็นคนติดอ่างตอนวัยรุ่นไม่ติดหรอก
<laughs> หมดหมดหมด
หมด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 
มาติด
หมดหมด
หมดหมดหมด
ตอนมีอายุนี่เอง
หมดจอก
จอก
ใต้เท้าเหรินผู้น้อยขอเคารพท่านอีกจอก
อันเลอร์อย่าดื่มมากเกินไปนะ
อ่าไม่เป็นไร
เออแต่เท้าเหรินเมื่อครู่นี้ท่านดื่มสุราทำความรู้จักกับผู้อื่นทำให้องค์รัชทายาทดูเครียดเหลือเกินนะ
นั่นเลย
ใช่ใช่
หน้าบึ้งตึงมาเชียว
ไม่ว่ายังไงข้าก็คือสาวงามผู้หนึ่งในเมืองหลวงมีบุรุษมากมายชื่นชอบข้าอย่าเห็นว่าปกติองค์รัชทายาทเป็นคนสุภาพเรียบร้อยไปที่จริงในใจเขาขี้หึงอย่างมาก
โอ้เหรอ
เหมือนเมียข้าเปียบเลย
ขี้หึงนี่เอง
ชงแล้ว รีบมา ดื่มซะ
ใช่นะสิ ก่อนหน้านี้ใต้เท้าเหรินก็มักจะไปเที่ยวที่หอหลิงเซียงจนเพลินแถมมักจะหัวเราะหยอกล้อกับคนในนั้นอีก
เห็นไหม
แล้วเขาจะวางใจได้ยังไง
<laughs> องค์รัชทายาทพูดถูกเรื่องนี้อัลเลอร์ทำผิดไปต่อจากนี้อัลเลอร์จะไม่ให้องค์รัชทายาท รออยู่ที่เรือนคนเดียวแล้วสุราจอกนี้อัลเลอร์คารวะ
ไม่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 จะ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 ดูจะดูดูดูดิ
สุขสนนะ
คิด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 ไม่ถึงเลยนะว่าองค์องค์รัชทายาทผู้ยิ่งใหญ่จะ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 ตกหลุมรักรักรักโจรสลัด
ติดอ่างหนักเลย เอาหกแล้วเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันเลอร์มาขอตำแหน่งด้วยทหารเรือสามหมื่นนายทรัพย์สินเช่นนี้สำหรับรัชทายาทอย่างข้าไม่ถือว่าขายหน้านะ
เออใช่ใช่